เฮ้ยอะไรอะไรอะไรที่ก่อน อ๋อต้องอยู่คนละสาย
พอแล้ว เอาไว้แล้ว ยังจมอยู่ค่ะ ดูไม่ดี
มาเลยอ่ะสวยมาก
อุ้ย วีดูไม่ได้ ดูไม่ได้เลย
ไม่ คนนี้ลืมเอาบาตรมา
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยเฮ้ยพี่ถามพี่แดงดีกว่า
ตามไปเลย
แดง
กำลังจะทำบุญกันครับ ดูซิว่าจะทำเท่าไหร่
ชื่อเหรอเนี่ย
ไม่เจ
พี่คุกโง่ดีกว่า เออ
มันเล็กดีอ่ะไหน ทำงาน
มา
สวยได้
กำลังดูอะไรกันอยู่
ไม่พี่คะ มาเขาด้วย เซนเซอร์ ชั้นชั้นหนึ่งอ่ะนะคะ
แดงนะ เฮ้ย เลย
เลย
เร็วร้ายจริง มันแรงนี่เล่นแบบไม่ขาด
รถตู้พัน
แล้วพี่อ้อม
ลิ้นจี่นะคะ อันนี้เฉาะแล้วมันน้ำกระเด็นค่ะ
พี่พันเลย
แสดงว่าไม่มีฝีมือ
พี่อ้อมแล้ว
ไม่มีรถตู้เหรอใครใครติดต่อรถวอโต้
เอออันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี
รถตู้ไม่มีเหรอ
คามิโอ
คามิโอนี่คือเรา
เอารถตู้
นี่เป็นผลไม้ไทย
พี่ลิ้นเร็ว
แล้วก็เพราะ
แท็กซี่
กล้องเลยพี่ชูอ่ะพาพี่ชูไปติดกล้องเลย
เลยว่าไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่เรียกว่ามะพร้าวนะฮะ
อันนี้มัน
พี่ประมาณสองลูกอะได้ ตัวถ้าคามิโอคามิโอไปสี่ใช่ไหมรถผมอีกสี่ก็ขายแค่ลูก
ขอยืมได้เปล่า ขอยืมแถว
ลูกเรือเราซ้อมตักกันมา
อันนี้จะเป็นเป็นเป็นแม่
ใครว่าเตรียมงานนี้ไม่ได้เตรียมรถเลย
ในการปอกมะพร้าวนะฮะ
อันนี้นะคะเป็นคนขายขายผลไม้มา
ใหญ่ สังเกตว่าปุ๊บจะมี
รถตู้ดิ
ไม่สนใจ
อยาก
เอามอเตอร์ไซค์แล้วมา
อันนี้ก็กังวลเรื่องรถตู้
อย่านั่ง
งั้นเดี๋ยวไปมารับมารอบก่อนแล้วกันพี่
เข้าไปแล้วออกมา
ตั้ง
รูปเลยเนี่ย
เลยให้
ปิดห้องน้ำเลย
รักนะ
แต่ของหญิงจังอ่ะ
ชื่อเพื่อนกันด้วย ว่าชื่อ
ไม่ได้เลยนะนิดหน่อยไม่ได้เลย
ร้อนรถแม่ เพื่อน
ผมเพื่อนไปเที่ยวกับพ่อแม่นะ
การดีเลยนะ
คนนี้แปลกมากเลย นี่นี่
มาอีกคนหนึ่งแล้ว
ยังยัง
ตอนแรกยังไม่มีกล้องถ่ายเราก็ไม่มาทำหรอกทำกล้องให้ถ่ายจริง
นี่ไงพี่น้องผม
แขกแขกก็เล่นได้
อ๋อ
แขกเล่นเป็นระยะ ลูกครึ่งข้ามภูเขา เล่นเป็นตัวกิ้งลงมาจากภูเขา
พี่น้องนี่แปลกๆออกต่างประเทศใช่ไหม
ได้รถตู้ไป
ของฟรีแล้ว
ออกต่างประเท เขาจะดูวิธีแงะเดี๋ยวนะคะเอาใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อย่างนี้เมียที่ห้าครั้งนี่ผมขอ
น้ำหนักได้เลย
โอ้เสียงบอลดังน่าดูเลย
ไม่หน่อยเกินไป คือได้อุ่นแบบนี้ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ่นแบบนี้ได้แต่ว่า อุ่นแบบนี้ได้แบบ
พอมันพอมันกดเสร็จโยน
เล่นไงเคยเล่นแล้วก็เลิกไม่มีเวลา
พอพอเล่นกล้ามแล้วเลิกก็จะเป็น
มันก็เลยแปลก
แหละ
อย่างนี้นะคะถึงจะถูกนะคะ
มันอึ๋มเป็นอึ๋มไปเลย
มีลูกมะพร้าวก็ถ่าย
ไปเดี๋ยว
โอ้โหไป
ไป
สองพันเลย
ทำบุญมียาคูมาต้อง
ไม่เอา พี่พี่นิดอันนั้นแยกนะคะไป
โอ้
ถ้าเวลาแย่งลูกก็มีแย่งลูก เวลา ใกล้เรา
ไอ้ถ่ายอยู่นี่แหละ
อุ้ยแล้วถ้าเกิดชุบกับพิจิตรนี่ได้ติด